เมื่อกี้ทางเข้า
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
คืออะไรบ้างอะครับ
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
มีชานมจ้า
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
ก็คือคนหนึ่งชุดหรือว่า
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
บริจาค450ค่ะ
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ ท่านใด
ชุดเดียวพอ
ที่ต้องการรับชุดไหว้
ชุดเดียว
กดคูปองด้านนี้ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวพวงมาลัยมีแยก
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
สแกน
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
ในร้านจะเป็นเงินสดนะคะชุดละ
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
ทุกอย่าง เรียบร้อย
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ ท่านใด
เดี๋ยวนี้เป็นแบบ
ที่ต้องการรับชุดไหว้
ตู้กด
คูปองด้านนี้ค่ะ
สแกนพร้อมเลย สบายแล้วก็มารับ นี่ก็มีเป็นชุดนะ เป็นชุดไหว้ นี่400 200 100 แล้วก็มีน้ำชาไข่มุก 25 บาท แล้วก็มารับจุดมารับตรงนี้ ได้แล้วนะครับ เป็น
แล้วเดี๋ยวเราไปรับธูปเทียนเพิ่ม
ทันสมัยมากเลยนี่ครับ คือสแกนอย่างเดียวแล้วก็เงินสดก็ได้แล้วก็หยอดตู้ ถ้าจะรับ
ธูปเทียนสองชุดใส่เงินตรงนี้คนละ
ไม่มีทอนนะพี่
พี่อ๊อฟคนละ20
ชุดสองชุดพอแม่แม่เฉย
ไอ้ธูปเทียนเอา
แม่หยอดเลย
40แม่ไปหยอด
แม่หยอดเลยครับ
ไม่เอาอันนี้หนู
หนูมีแล้วมีอยู่แล้วไง
หนูบูชาแล้ว แม่อันนั้น20 20สองชุด
ตรงมายื่นด้านในได้เลยจ้า
มาออฟถือให้ไหมตัวเองถือกล้อง โอเค เอาชุดไหนดี
ชุดไหนก็ได้ อันนี้เป็น
แล้วมีวิธีไหว้ต้องอยู่ข้างในใช่ไหมครับ วิธี
ไปอยู่สุดบันไดซ้ายมือไหว้พระแม่อุมาพระศิวะด้วยรอยสีแดงนะคะ
อันไหนนะ อันนี้ เวลาแล้วก็
แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะแนะนำ
แนะนำต่อก็คือไปจุดแรกก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ
อันนั้นคือจุดที่สอง
อ่ะ
จุดแรก
อ๋อ นี่คือจุด
แรก เดี๋ยวไปจุดที่สองไป
ด้านนี้เลยจ้า
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปไหว้ข้างบนครับ จุดที่สองเป็นไหว้พระศิวะและพระแม่อุมา
อ๋ออันนี้ตรงนี้เขาถ่ายรูป
ขอโทษค่ะ
เขาถ่ายข้างในไหม
ตรงนี้คนก็จะถ่ายรูปกันปะเธอถือแม่หันหน้ามากับพี่ออฟ
มาเอา
ไม่ต้องถอดรองเท้า ตรงนี้ใกล้ๆกันหน่อยครับ ใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆกันหน่อยนึง
เดี๋ยวนะ ผิด
ชิดกันหน่อยหนึ่งสองสามยิ้มเอาแมสออก หนึ่งสอง หนึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่าหนึ่งสองสาม
โอ้โห
หนูถ่ายบ้าง
ถ่ายไหม อ่ะ
หนูถ่ายกับแม่
หันหนูออกมา
รู้แล้ว
สวยอันนี้ถือเองถือก็ได้ ถือไหวไหม
นี่เดี๋ยวเราไปไหว้ข้างบนกันจุดที่สอง ถือนี่ค่ะ แม่ถ่ายแม่ขึ้นไปอีก
ถ่ายรูปหนูให้หน่อย
แม่ถ่ายขึ้นไปดิ
นี่นี่อันนี้นี่นี่นี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้ อันนี้อันนี้ตัวเล็ก
นี่ไปไหว้พี่หนู
นี่บายว่า
แม่หันหน้าให้หน่อย ไปเลยจุดที่สองจ้ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปจุดที่สองเมื่อกี้ถ่ายรูปมาอยู่ ไหว้พระแม่ โอ้มาไปครับ แล้วก็เขาก็จะมีหยุดถ่ายรูปกันเดินไปค่ะ ด้วยแล้วไปจุดที่สอง ไหว้พระศิวะและพระแม่อุมา กันครับ
ถ่ายตรงนี้สวยกว่า
นี่ถ่ายข้างบนก็สวยถ่ายเลย
ใช่ ถ่ายตรงนี้สวยกว่า
เอาดิ
ตรงนี้ใหญ่ไง
เนี่ยยืนตรงกลางเนี่ยจุดที่สองก่อน
ถ่าย
หนึ่ง หนึ่งสองสาม แม่ล่ะ
แม่มาถ่ายกับผม
เหมือนแม่เอ๋เลยอะ
ทำไมอ่ะ
ที่ไปถ่ายตรงนครนายก
<laughs>
อ่ะ
โอเค
ถ่ายตัวไหนเหมือนเอ๋
ถือให้ถือให้ตาย
ตาหนูบ้าง
ตรงนี้คนเยอะตรงเนี้ย โอเคหนึ่งสองสาม
ไปครับถ่ายไม่จบป่ะ
ไปอุ้มไปไม่ไหวละ
จุดที่สองนี่ค่ะ เราจะไปจุดที่สองกัน นี่แม่ทางซ้ายเรียกแม่ด้วยครับ ทางซ้ายครับ ต้องจุดที่สองนี่ครับ
เขาถ่ายด้วยเหรอ
นี่ตรงนี้
ไม่ นี่ไหว้จุดที่สองก่อนเนี่ย
นี่จุดที่สองจุดเทียน
นี่
จุดเทียน ไหว้
จุดที่สองก็คือจุดดอกบัวลอยน้ำก่อน
พระศิวะและพระแม่อุมา อ่ะ
ได้จุด
แม่เป็นคนจุด
มาข้างในนี่ค่ะ
ไปข้างในร้อนๆ
มานี่แดดร้อนนี่มา
เอาของวางได้แล้วเดี๋ยวก็ไปจุด
เขาจะมีแบบเนี่ยทำบุญด้วย
นะ
อันเนี้ย เป็นวันจันทร์
พระจันทร์พระอังคาร
ก็มีทำบุญวันอังคาร นี่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจุดเทียน
แม่จุดได้ไหม มีที่จุดไหม
แล้วเขามีช่องคาถาด้วยนะ
แค่จะมีอยู่ไหน
แม่มีด้วยเหรอ
วะ
นี่เขามีให้
เคยมีมาอยู่
เอ๊ะนะ
เขามีคาถาด้วย
จุดลอยๆเลย
เหรอแม่ไหว้เลยลอยเลย
ไว้ป่ะ อาจารย์นึง
ลอยได้เลย
ไว้ตรงนี้อ่ะ ไป วาง แล้วก็เดี๋ยวเราไหว้เสร็จแล้ว เราก็จะวางถวาย นี่จุดวางของไหว้นะคะ นี่ แม่วางของไหว้
ธูปเทียนเราไงธูปเทียนนะ
ทุกเทียนยังไม่ได้จุดเอาออก
ยัง
แล้วก็ เจาะนม
ฝากหน่อย เทียนนะ
แล้วก็เปิดน้ำ แล้วก็ต้องเอาน้ำมันออกด้วยใช่ไหม ไหว้ของไหว้แต่ว่าพวกนี้ต้องเอาออกไหม
เขาจะออกไปไหว้กัน
แล้วพี่หนูอะไปถวายตรงไหนอะ
นี่หนูก็อันนี้ก็ต้องไป แล้วก็น้ำ
แล้วอันนี้อะคือน้ำมัน
นี่ไงถามพี่เขาดิ อันนี้
แล้วดอกไม้เอาไปด้วย ชุดนึง ไป
พวงมาลัยจุดเทียนกระดิ่งน้ำมันตะเกียง
ครบแล้ว
ครบแล้วป่ะกลับมาธูปเทียนอ่ะ
จุดเทียนอยู่นี่
ป่ะ
มา ถือให้มา
จุดที่5จุดธูปเทียนระวังพวงมาลัยนะจ๊ะ ป่ะ จุดธูปเทียนระวังพวงมาลัยนะจ๊ะ ข้างหน้า แม่จุดธูปเทียนตรงนี้ แม่น่ะ
มาถือให้ แผ่นทอง น้ำมันตะเกียงก็เติมตรงนี้แหละ
ใช่ เติมนั่นแหละ แล้วไม่ติด แล้วก็เอาเทียนแบบอ๋อนู่น ได้ไหม นี่หนูไปถวายตรงนี้
ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะเอาพี่หนูไปถวาย ไว้เป็นบริวาร
น่ารักเลยอ่ะพี่หนูน่ารัก พี่หนูเท่พี่หนูเท่
ก็ถวายพี่หนู
วางตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้แต่พี่หนูล่นไง แล้วตรงกระดิ่งอ่ะ แล้วก็ดิ่งชื่ออ่ะเขียนตรงนี้ เขาต้องบนก่อนใช่ไหม
ตุ๊กตาไม่วางนั่นเหรอ
ต้องเขียนชื่อก่อนปะ
แขวนได้เลยไม่มีเขียน ไปวนต่อ
เอาดิ แขวนยังไงอ่ะ แขวนยังไงอ่ะ แขวนยังไงอ่ะ
มา
แงะแหกก่อนเนาะ
ใช่ ต่ำๆก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
นี่เหรอ
ใช่เราไม่ถึงก็เก่งมากค่ะ
พี่หนูอ่ะ
น้องหนูวนก่อนไปหาที่วาง พี่หนูไปฝากพระพิฆเนศให้หนูดังๆนะ หนูเปิดช่องได้นะพันล้าน ล้านซับ พาไปบอกด้วยนะ
ฝากลายเซ็นด้วย
วนก่อนไหม อาติไฟ
อะไร
ทางเข้าอาตรีไฟ อาตีไฟนะครับคือการเจิม มือ
ทำอะไรอ่ะ
คือการอาตีไฟคือการเจิมมือ
เติมมือปะมือหรือหน้า
เจิมมือ
กัมพูชา
อันนี้ลองดูนะครับ
อ๋อเขามีให้ทำบุญนี่ไง
คือการ
คือแบบเหมือน สวดมน ให้เรา ขอรับพอร์ตไม่ลงกัน <laughs> แต่ต้องไป search ก่อน
ลองดู
เปิดไฟมาใส่ตัวก็ไฟอรตีเผาผลาญโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายสิ่งมงคลทั้งหลายอุปสรรคทั้งหลาย ที่อยู่ในร่างกายและจิตใจให้ไฟอรตีเผาผลาญว่าลายสูญสิ้นไปก็เปิดไฟมาใส่ตาก็ไฟอรตีเปิดแสงสว่างนำทางให้มีตาทิพย์ก็เปิดไฟมาใส่หูก็ไฟอรตีเปิดแสงสว่างให้มีหูทิพย์ก็เปิดไฟมาใส่ปากก็ไฟอรตีเปิดปากวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดจาเป็นเมตตามหานิยมก็เปิดไฟมาใส่ศีรษะเปิดสติปัญญาเปิดดวงชะตาชีวิตเปิดโชคลาภวาสนาเปิดดวงการเงินเปิดหน้าที่การงานเปิดเจรจาการค้าการขาย
ท่านที่อธิษฐานขอพรหลวงพ่อพระพิฆเนศเสร็จแล้วให้เดินขึ้นมาข้างบนแล้วก็ใครที่มีถาดพวงมาลัยเขาถือถาดพวงมาลัยใครที่มีพวงมาลัยก็ถือพวงมาลัยถ้าใครไม่มีถาดพวงมาลัยและพวงมาลัยก็ให้พนมมือเดินวนรอบหลวงพ่อพระพิฆเนศสามรอบเดินตามเข็มนาฬิกาสามรอบนะครับรอบแรก
เปิดด้วยอารตีไฟองค์พระพิฆเนศองค์ยืนนี้ด้วยเทินสามติสามติสามติ ข้อมือซ้ายให้จานฝากนะครับ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บที่มีในร่างกายให้ไฟอรตีเผาผลาญว่าตายสูญสิ้นไป กลับไปขอให้มีโชคลาภเงินทองสามติสามติสามติให้โชคดี
เป็นการบูชาพระคุณของคุณแม่รอบที่สองเป็นการบูชาพระคุณของคุณพ่อรอบที่สามเป็นการบูชาพระคุณของครูบาอาจารย์เดินวนสามรอบเลยนะครับเดินพนมมือเดินวนสามรอบนะครับรอบแรกเป็นการบูชาพระคุณของคุณแม่
ข้อมือซ้ายให้จานฝากนะครับ ไปมือ กลับไปขอให้ดวงการเงินเปิด โชคลาภเปิดหน้าที่การงานสำเร็จ สมปรารถนาทุกประการ ขอให้โชคดีร่ำรวย
รอบที่สองเป็นการบูชาพระคุณของคุณ
ผู้ชายข้อมือขวานะครับ
ก็มือขวา
พ่อ และก็รอบที่สามเป็นการบูชาพระคุณของครูบาอาจารย์นะครับเดินขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ
กลับไปขอให้ดวงการเงินเปิดโชคลาภเปิดหน้าที่การงานสำเร็จสมปรารถนาทุกประการขอให้โชคดีร่ำรวย
ท่านที่มาอธิษฐานขอพรหลวงพ่อพิฆเนศเสร็จแล้วเดินขึ้นมาข้างบนแล้วพนมมือเดินวนรอบหลวงพ่อพิฆเนศสามรอบนะครับ เดินตามเข็มนาฬิกาสามรอบ
ขอบคุณครับ
หรือว่าเดินทักษิณาวัตรวนขวานะครับวนขวาสามรอบนะครับ
เชิญครับ ตามอาจารย์พราหมณ์นะครับ
รอบแรกเป็นการบูชาพระคุณของคุณแม่รอบที่สองเป็นการบูชาพระคุณของคุณพ่อและก็รอบที่สามเป็นการบูชาพระคุณของครูบาอาจารย์นะครับเดินวนรอบหลวงพ่อพระพิฆเนศสามรอบได้เลยนะครับ
ไปมาสิตัวก็ไปอรตีเผาผลาญ อยู่ในร่างกายและจิตใจ ไป ก็ไปมาใส่ตาก็ไป
สามรอบ
เดินวนครบแล้วท่านที่โต๊ะที่มีอะไรจะ
เดินสามรอบ
อันนี้ไงอะไรเจิม
บูชาไฟนะครับจะบูชา
องค์
หรือมีอะไรจะบูชาไฟที่โต๊ะที่มีอะไรจะบูชาไฟนะครับไม่ใช่ต้องไปหาตาม
อันนี้พิธีพราหมณ์ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ที่มีอะไร
วันนี้
<laughs> วันนี้วันอังคาร
อ่า
ที่มีอะไรจะบูชาไฟ
แต่เห็นเขาเจิมกันอยู่นะวันเนี้ย
แต่ไม่รู้เจอข้างหน้าหรือเปล่า
เขาเจิมอยู่เขาบอกว่ามีวิธีเจิมเนี่ย
11 บ่าย 2แล้ว4 โมง
วันนี้กี่โมง4 โมงได้อยู่กำลังจะ4 โมง เราได้
ตรงไหนไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวต้องไปถาม นี่ไงจุดที่สี่
เนี่ยเข้าพิธีพราหมณ์
ทางเข้า
แต่วันนี้มีเหรอกดคูปองเพื่อเลือกพิธีพราหมณ์นำคูปอง วันนี้มี
โทษนะครับ
พิธีพราหมณ์ แล้วต้องกดคนละ100 บาทต้องยังไง
ถ้าจะเข้าไปเจอจากพิธีละ100ค่ะแต่ถ้าสมมติจะเข้าแค่ร่วมสวดอย่างเดียวจะพี่สามารถเข้าได้เลย
ขอถ้าเจิม ก็เจิมตรงไหนได้บ้างคะแล้วแต่
ใช่
ส่วนมากเขาก็ทำอะไรเจิมหน้าผาก
ใช่จ้ะถ้าเจิมมือก็เปิดทรัพย์รับทรัพย์จากหน้าผากสองตัวนี้เสริมสิริมงคลหน้าที่การงานแต่ว่าตัวนี้จะเจิมด้วยครอบเศียรด้วยในการครอบครูอะจ้ะถ้าตัวนี้เจิมอย่างเดียวสำหรับคนที่ไม่ได้อยากครอบหรือว่ามีครูของตัวเองอยู่แล้วค่ะ
ครอบเศียร
อ๋อก็ผมเจิมหน้าผากแม่เจิมเลย
เอาอะไร ครอบเศียรเหรอ
ฮะ
ครอบเศียรไหม
ทั้งสองอันก็ได้
ครอบเศียรด้วยค่ะ
กี่ท่านจ๊ะ
สองค่ะแม่ แม่ไปไหน
แม่ เจิมหน้าผากแม่เดินไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวสแกนนี้ก่อนก็ได้
พระพิฆเนศก็จะมีวัตถุมงคลให้
ตอนกี่รอบกี่โมง4 โมง
ชมได้เลือกเช่าได้เลือกบูชากันที่
คุณพี่ไปต่อได้เลยจ้ะแต่
อ๋อ
ศาลาด้านหลังองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับมีเทวรูปบูชา
ว่าถ้าคุณพี่จะรอให้มันตรงกับรอบก็สามารถรอได้
อ๋อที่เขาสวดไง
ขนาดต่างๆ มีล็อกเก็ตพระพิฆเนศ
ใช่
สแกนใช่ไหมคะ
มีสร้อยข้อมือมีสร้อยคอพระพิฆเนศ
กี่คน
แม่เดินไปแล้ว
แล้วก็มีรูปพระพิฆเนศนะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยครับครับเชิญเลยครับเชิญ
ถ้าส่วน รอบสุดท้ายคือ4 โมงอะจ้ะ
อันนี้ 200
มาชมวัตถุมงคลที่ศาลาด้านหลังองค์พ่อ
คนละ
คนละ 100 ไง
พระพิฆเนศนะครับมีเทวรูปพระพิฆเนศขนาดต่างๆให้ท่านได้เลือกชมเลือกเช่าเลือกบูชานะครับ
อันนี้มันเจิมด้วยครอบด้วยอยู่ในหนึ่งรายการ
มีล็อกเก็ตแล้วก็มี
นะ
สร้อยข้อมือมีกำไลมีธูป
ทำอะไรจ้า
แล้ว
ตัวเลข
ครับ
แม่
นะครับธูปตัวเลขก็มีของที่ระลึกอีกหลายรายการครับ
เจิมตัวเดียวกันจ้ะแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้มันจะเจิมด้วยแล้วก็ครอบเสียง
เชิญได้เลยครับสร้อยข้อมือสร้อยคอมือเชิญครับ
เจิมหน้าผากกับครอบเสียน
อ่าได้เจิมแล้วนะ
แต่ถ้าเกิดเปิดมือรับทรัพย์ไง
อ๋อ
การทำก็สารนะครับเดินวนรอบหลวงพ่อพระพิฆเนศสามรอบได้เลยนะฮะ
คือ
เดินวนครบแล้วมาที่โต๊ะที่มีอารัตีบูชาไฟ
สามรอบ วนวนรอบฐานพระพิฆเนศสามรอบเป็นการบูชา
เลยนะฮะ ที่ ที่โต๊ะ บูชาไฟครับไม่งั้นจะไปหา
หลายๆจำไม่ได้ละ
รอบแรกเป็น
รอบแรกคุณพ่อคุณแม่
แม่
ไปทำพิธีอารัตีบูชาไฟนะครับรับเช่าเหรียญมหาเทพจากอาจารย์
รอบสองครูบาอาจารย์
รอบสองครูบาอาจารย์แล้วรอบสาม
พราหมณ์ใส่เทพไป เดินขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่จะเจิมหน้าผากครอบเศียรเจิมฝ่ามือแล้วก็ลงหน้าทอง
เทพ ใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะไป
ได้เดินขึ้นมาแลกคูปองได้คูปองจากเจ้าหน้าที่จะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับแลกคูปองแล้วก็มาที่ด้านหลังองค์พ่อพิฆเนศท่านจะเจิมหน้าผากจะครอบเศียรจะเจิมฝ่ามือจะลงหน้าทองก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยครับหรือว่าจะทำทั้งหมด4อย่างก็แลกคูปองมา4ใบเลยนะครับแล้วก็มาให้อาจารย์ทำท่านเจิมหน้าผากครอบเศียรเจิมฝ่ามือรับทรัพย์แล้วก็ลงหน้าทองอยู่ที่ศาลาประกอบพิธีพราหมณ์ที่อยู่ด้านหลังองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ
ครอบเศียรแล้วก็ลงหน้าทอง ใช่ ลงหน้าทอง ก็ลงหน้าทอง
เชิญเลยครับเดินขึ้นมาเลยครับเดินขึ้นมาข้างบนนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
ใครที่อธิษฐานขอพรเสร็จแล้ว
ไป
แล้วเจอแม่พนมมือเหรอ
ก็เดินขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ
มา
อาจารย์ทำพิธีอยู่ที่ศาลาด้านหลัง
เดี๋ยวไปข้างในครับ
ที่กี่โมง
เหลือกี่นาที
ถอดรองเท้า นี่ กินไหว้พระกินไหว้พระ
นู่นประคับ
นี่ก็ครับเออปะครับมีจริง ไปครับผม
เขามีให้อาหารปะ
ใบเดียวกัน
แต่ว่ามีพิธีสวดตอน4 โมงหรือว่า
ใช่ค่ะ
ต้องรอไหมหรือว่า
4 โมงเย็นไม่ต้องรอเข้าไปเจิมก่อนค่ะพี่
อ๋อให้
อ๋อ
แม่นั่งรอไหนได้
รอนี้ก็ได้ข้างในก็ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อะไรนะคะ อ๋อ อ๋อ
ก็คือ
ก็คือข้อเสียเราก็เจอหน้าผากที่เราลงมาอันนี้จะเจอหน้าผาก
อ๋อ <laughs> ขออนุญาตถ่ายนะครับ
อ๋อได้แค่
ขอให้หนูปังๆนะครับ
โอมสีพระสายมารุสุวรมาวิสุจายะสิทธิสิทธิสารุสัพพุสัมภะ สิทธิกิจจังสิบสังสิกรรมสิทธิกิริยาจาโตสิทธิโตโสโสวะสังสิวะโภมาตวังสัพพมาสิสังสัมมาจุสกา ยามะสุขมาสังรุตุ โชคดี
เธอเหมือนกัน
อีกสักครู่ก็จะมีพิธีพราหมณ์พิธีสวดอัญเชิญหลวงพ่อพระพิฆเนศที่ท่านได้สวยงาม
โอมสีพระสายมหาสีชวสีทิสีสัพพุสัพพุสัมภะสิทธิกิจจังสิบสังสิกรรม สิทธิกิริยาจาโตสิทธิโตโสโสวะสังสิวะโภมาตวังสัมมาสิสังสัมมา จุสารุตุ โชคดี
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
หนูเข้าพิธีเสร็จแล้วสวด
อ๋อ
ค่ะ 4 โมง
อ๋อมีหน้าแม่เห็นไปนั่งกินข้าวมีอะไรแดงๆที่เขาเจิมนี่
ใช่ เจิมหน้าผากเขาเสีย
ปังไหมช่องนี้จะปังไหม
ปังดังมาก สวย ของ
Memory เม็ดทรายนายอ๊อฟปังแน่
เจอหน้าผากพิเศษเจอฝ่ามือรับทรัพย์นะครับตอนนี้ ทางอุทยานให้ใช้เป็นจุดของ
จุดนี้ เป็นจุด
โต๊ะแจกของไหว้ที่ลามาแล้ว โต๊ะแจกของไหว้ที่ลามาที่เราไหว้
ให้เป็นยา
ใช่ให้ทานเป็นยานะ
เป็นจุดทางลงนะครับ
ที่เราไหว้
พระพิฆเนศใช่
ได้เขาแจก แล้วก็มาไหว้ตรงนี้อีก เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง คือซุ้มประดิษฐาน เบอร์สองอาคารของไหว้ที่เราเดินมาแล้ว เบอร์สามคือพระศิวะพระแม่อุมา อันเนี้ยที่เราไหว้ครั้งแรก แล้วก็มาไหว้พระพิฆเนศ องค์ยืนเนื้อสำริดแล้วก็มาประกอบพิธีที่ห้าที่เราทำเมื่อกี้ที่เราไหว้ แล้วก็ มีหอประวัติอุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อนแต่อันนี้เราไม่ได้เข้าไปเนาะ แล้วก็จะมีแล้วก็มาติด แล้วก็เราก็เดินผ่านตรงนี้มาแล้ว
อ่า
ซึ่งเป็นประวัติ แล้วก็ต่อมาด้วยเบอร์8ที่เรามาติด
ทอง
ทององค์จำลอง แล้วก็เบอร์9เราจะไปของที่ระลึก ซึ่งเราจะมีเทพ
อืม
ไทยสิงเอียะเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์อีก แล้วก็มีจุดชมวิวแม่น้ำเดี๋ยวเราจะเดินไปกัน แล้วก็มีโป๊ะเทียบเรือ แล้วก็มีร้านกาแฟ
อืม
ห้องประชุมจัดเลี้ยงอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปเบอร์9ไป
ไปเบอร์9นะครับ
แล้วก็วิมานท้าวมหาพรหม เบอร์18
พระมหาพรหมได้
จะอยู่ตรงนี้ด้านหน้า
ด้านหน้าสุดที่ทางเข้าโอเค ไปกันมีแผนที่แล้วลุย
มีขอพรพี่หนูได้อีก
<laughs> ขอบอกขอให้ดัง
ขอแล้วค่ะเองก็ขอดิ ขออีกเหรอ
ๆอ่า
ไม่เป็นไรขอดิไม่จะขอได้ บริการ
เป็นจุดนะครับที่ ของฝาก เป็นของบูชานะครับตอนนี้ ก็คือมีของบูชามี ไปดูกัน
ทำอะไรให้แม่ดูด้วยเหรออยากดูใช่เหรอทำอะไรแบบไหน แบบนี้เหรอ แต่ละ80สำริด อันนี้หยิบดูได้ไหมคะ
มี700
ไม่รู้ ซื้อเป็นของขวัญไง
นี่อะไร ของขวัญใครอ่ะ
สำริดสำเร็จสมบัติหา
นี่เป็นยังไง หยิบได้ใช่ไหม
เป็นทองเป็นเงินเป็นทองคำ
อันนี้600แบบเป็นสำริด ใหญ่ไปปะ สวยไหม
เป็นทองคำหรือเป็นอะไรเป็นเงิน
เป็นสำริด
สำริด
ตรงนี้
น่าจะบุ
แล้วก็จะไปใส่
700
เนี่ย
มีของฝากนะ
เนี่ย350เนี่ยแม่ใส่แบบนี้ดิ เนี่ยโอม โอมเนี่ยเป็นโอม
เอออันนี้ก็สวยเนี่ยอันนี้ก็สวย
โอ้อันนี้ใหญ่เดี๋ยวแตก
แต่ก็สวยนะ
เอาแต่ก็ใส่ได้
อืม เนี่ยอย่างนี้ก็สวย
จะใส่ไปไหน
มันไม่ใหญ่มากไม่เหมือนแบบเป็นกล่องเป็นแก้วแบบ
นี่สวย
นี่เท่าไหร่
ใช่
นี่แบบนี้เท่าไหร่
400อันนี้เป็นเกลียวนะ นี่เลยสวยไหม
สวยแต่มันงอได้เหรอ
โอ้ยนี่ไม่ได้
นี่ไง
อ๋อ
อันนี้มือเล็ก
ไม่
มันไม่ยืด
เขาจะใส่แบบนี้กันแต่ดำมั้ง
แต่ดำหมดเลย
ใช่เหรอ มามามาทำให้เหรอ นี่ไงพอดีเป๊ะ ไม่ต้องเอาเป็นแบบอะไรอันนั้นเป็นโอม ไม่ต้องเอาเป็นยาทำบุญ ชุดละ ต้องเงินสดใช่ไหมคะ
มีป่ะ นั่น
นี่ไง นี่ มีไหมแบงค์ร้อย
ใส่ตู้ได้เลยนะคะ
ไม่มีละมันต้องแลก
ชุดเดียว
แลกได้นะคะ นำพานอธิษฐาน
จบคลิป
จบคลิปสุดท้ายวันแม่ที่ผูกกับเอ
วันแม่ <laughs>
ขนมของฝากโอเคเขาเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายแม่
อ่า แม่บ๊ายบายด้วย
บาย
<laughs> โอเคเจอกันครับทริปหน้า